สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูเรื่อง กำไรขาดทุน สัดส่วน ร้อยละ นะครับของทั้งประถมและม.ต้น นะก็จะเจอบ่อยๆนะครับโจทย์คนนี้บอกว่า ถ้าขายรถบังคับในราคา460 บาท จะขาดทุน 8% แต่ บังเอิญว่าอยากได้กำไร 10% คำถามคือจะต้องขายกี่บาท โอเคไหมคำถามแค่นี้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ใช่ไหมลูกก็คืออะไรเอ่ย อันดับแรกเลยที่ต้องรู้นะก็คือ ราคาขาย เนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยอะไรครับ ประกอบไปด้วยทุน อาจจะบวกกำไร โอเคไหมหรือ แบบนี้เราเรียกว่าได้กำไร เอาแบบนี้ก่อน โอเคไหม แต่ถ้าว่า ราคาขายเท่ากับ ทุนลบ ราคาที่ขาดทุนแบบนี้ เราเรียกว่าขาดทุน โอเคไหมเอ่ยแล้วกำไรอ่ะถามว่าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ คุณครูขอแยกก่อนเนาะ ปึ๊บกำไรก่อนนะ ถามว่าเราได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าอย่างเงี้ยเพราะได้กำไร ทบทวนเนื้อหานิดนึงลูกนะ กี่ เปอร์เซ็นต์วิธีการหาก็คือว่า เอากำไรลูก ที่ได้หารด้วยทุน แล้วคูณกับ100ครับเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ โอเคไหมเช่น ทุน10 บาท ขาย12 บาท ใช่ไหมเพราะกำไรคือกี่บาทครับ ตรงได้กำไร2 บาท คิดเป็น นี่ลงมา2 บาทที่ว่าเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นได้กำไร2ส่วนด้วย10ครับ คูณกับ100ก็เป็น 20% อะไรประมาณนี้ โอเคไหมถ้าโจทย์ถามว่าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับโอเคไหมอันนี้เป็น basic นะครับเป็น basic นะขาดทุนก็เช่นกันเอาขาดทุนมาหารด้วยทุนเดิมแล้วก็คูณกับ100ก็ได้รู้ว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เก็บไว้ก่อน ชื่อ อันนี้คือ basic นะ basic ต่อไปเอาแบบวิธีที่มันกระชับเข้ามาอีกหน่อย นะครับกระชับเข้ามาอีกหน่อยที่ต้องรู้นะครับเด็กๆก็คือว่า ถ้า ต้น นะครับถ้าขายสินค้า อันนี้ จดนะ ขายสินค้า A บาทเนี่ยครับ ถ้าพบว่าขาดทุน A เปอร์เซ็นต์ นะแปลว่าอะไรเอ่ย ก็แปลว่า A นี่ เท่ากับ ขาดทุนนะเพราะขาดทุนกูต้อง ลบออกจาก100หารด้วย100ครับ แล้วก็คูณกับ ทุน แบบนี้อยากได้ทุนก็ย้ายข้างจึ๊บ แบบนี้นะ นี่ราคาขายเท่ากับ100ลบ A หารด้วย100คูณกับทุน จับตัวนี้ไว้จับตัวนี้ไว้ จับตัวนี้ไว้ โอเคไหม ซึ่งทำนองเดียวกันกับ ปึ๊บถ้าเจอเงี้ยบ่อยลูกก็คือว่าเช่น ติดราคา A บาทอย่างเงี้ย โอเค ลด ราคาให้ เอาเรียกว่าคนสนิทแล้วกัน 20% สมมติอย่างนี้ 20% เดี๋ยวครูขอนั้นแทนนี้แล้ว ปึ๊บอันนี้80 บาทอ่ะลดให้คนสนิท 20% แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าขายในราคา100ลบ20เหลือ80ส่วนด้วย100แล้วก็คูณกับราคา ที่ติดป้าย นี่ ก็เช่นกัน แบบเนี้ยก็เช่นกัน จะว่าขาย64 บาท อารมณ์ประมาณนี้ครับ โอเคไหมอันนี้คือเบสิกนะ ลดราคาหรือขาดทุนมันจะเป็น make sense เดียวกันครับลูก อันนั้นครูย่อไว้ ปึ๊บ ไปตรงนี้ ข้างบนนี่ เพราะฉะนั้นอีก step หนึ่งเพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้นขายสินค้า B บาท ได้กำไร B เปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่า B ราคาที่ขาย ก็คือ100บวกกับ B ส่วนด้วย100ของ ทุน เนี่ย ประมาณเนี้ย โอเคไหมราคาขายเท่ากับถ้ากำไรต้องบวก100ถ้าขาดทุนต้องลบออกจาก100จบ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นโจทย์คนนี้ย้อนมาโจทย์ ถ้าขาย รถบังคับในราคา460 บาท เนี่ย จะขาดทุน 8%
แสดงว่าอะไรครับท่อนแรกก่อนเลยสี เหลืองก่อนเลย เนี่ย จากท่อนสีเหลืองครูก็จะได้460คือราคาขายซึ่งเป็นราคาที่ ขาดทุน 8% ครับ เนี่ย คูณทุน
โอเคไหม
แสดงว่าทุนเท่าไหร่เอ่ยย้ายข้างเลยลูก ก็คือเป็น460คูณกับ100เอ้าลบไปเลยหรือ92เอ้ยคูณกับ100หารด้วยอะไร92ชิบ
108 100ลบ8ได้92
ซึ่งคิดเป็น500 บาท
แสดงว่าทุน500 บาท ทุน500 บาท เพราะฉะนั้นทุน500 บาทอยากได้กำไร 10% B อยากได้กำไร 10% ก็คือ B
เพราะฉะนั้น ต้องการ กำไร 10% ต้องขาย100บวก10หารด้วย100ครับแล้วก็คูณกับอะไร คูณกับ500ครับ
นี่แค่นี้เอง
เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ550 บาท ข้อนี้ตอบ550 บาท
โอเคนะ เนี่ยครับ โอเคนะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับลูกนะโอเคนะ